เออเทสูงนี่ก็ได้ เทสูงนี่
เนี่ยหินทรายที่เนี่ยนะโอ้โหเธอเขาเทอะไรได้เยอะนะเนี่ยเนาะ
ได้เยอะแต่เราจะไปถมไง ไปถมตรงโน้นได้ ถ้าเรามีร่องน้ำแล้วมันก็ไม่ไหล ที่ตรงนั้นปลูกต้นมงต้นไม้ได้หมดนะป้าจ๊ะนะ
ได้ทุกอย่าง
เรื่องขยะออกเนี่ยผสมปูนก็เทพื้นในรอบบ้านได้เลย
นี่เราจะเอาแผ่นอันนี้ออกได้แล้ว อันนี้ก็แผ่นหนึ่งที่เขาปูไว้ <laughs> ขุดไปแค่โนนนี้หมดก็คือหมดแล้วนะ เอออย่างน้อยเฮียตักไว้ให้นกมันจะยกอย่างเดียวก็ได้ มันจะได้ไม่ก้มๆเงยๆมากมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันมันเป็นความดัน ไอ้นกก็เป็นความดัน
หายความดันแน่หมดเนี่ยนก
หายไปจากโลกนี้ ทำงานน่ะต้องออกกำลังกายบ้างมันจะได้ไม่ป่วย
อืม
บางทีคนยิ่งป่วยยิ่งไม่ออกกำลังกายอ่ะ
เนี่ย
มันก็ยิ่งเป็น เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไม่สบายเนี่ยแต่ก็ทำนะงานน่ะทำ
อืม
มันถึงจะระงับการเจ็บป่วยได้ ให้เหงื่อมันออกเนาะป้าจ๊อดเนาะ
แม่เหงื่อมันออก
ทำงานให้เหงื่อมันออก ถ้าเราจะอยู่แต่ในห้องแอร์เหงื่อไม่ออกเลยป่วยเป็นโรคหลายโรค
อืม
เฮ้ย อยากกินข้าวยังไม่พากินข้าวซะก่อน
อืม
ฉันก็ยังไม่ได้กินคือกัน
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นึง
นี่แม่ฉันก็เรียกกิน
เดี๋ยวสักครู่นึงเดินไปกินข้าว
ก็สอนก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอยสามกินกาแฟกันนะ กินขนมเลย
ไหนขนมไปไหน
อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เอาทำไมไม่มา
ก็แบ่ง
แบ่งตรงนี้บ้าง
สอนลุงสนอะไรไปแล้วก็เหลืออีก ไม่ได้แบ่งถือไปวางไว้นู่นใครจะกินนะ
เฮ้ยแจ็ค โอ้ยโอ้ย ขาก็รถเข็นมาใกล้
ฮะ
ตาเข็นไปเทลงนั่นก็ได้เหมือนกัน
เอา
ตรงนั้น
เอาไปไว้ไหนละหินน่ะ
จ้ะ นั่นไงแม่
ทุกเนี่ยมันเนี่ยไปไว้ของไม่ทำ
นี่ไงถมนี่ไง ถมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินหล่มเยอะ
เอ อ คุณยายชอบหนีอะไรเอาเลยเนาะ
ไม่ต้องให้ประจอดช่วยแล้วถ้าไม่งั้นฉันตายแน่ๆจะได้เข้าโรงพยาบาล
ไม่ยอม ไม่ ยอมเสียเปรียบใครเลยเนาะ
โอ้โหต้องไปเชิญมานะเนี่ย ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆจะทำนะนี่
โอ้ยตั้งหลายคิวนะเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรแม่เพราะว่าเราถมตรงของเรา
เรามากองไว้
อืม เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้มันแข็งเวลาเขาจะมาทำงานก็ทำไม่ได้มันแข็ง แข็งมั้ยน่ะ ทิ้งช่วงไว้ ต้องทำลาย
เลิกผ่าเออขึ้นได้ไม่ได้เลย
ยังเพราะว่ามันทับ
ได้แต่ต้องคุดก่อน
มันอยู่ทับ
มันแน่นแน่แม่นี่มันมันเข่าไปในดินเนี่ย
ดึงไม่ขึ้นหรอก
มันแน่นหนาครับ
ดูอะไรแป๊บเดียวแม่น่ะต้องคุดเด็ก อู้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาซักทรายได้ง่ายๆมันโบแม่น ต้องมาคุดแม่ดูเป็นก้อนหมดเลยเนี่ย
เออ
เป็นก้อนหมดทุกนี่เลย
กอด
ประจอดเลยประจอดกำลังเล่นอยู่หน้าบ้านฉันเลย ให้ประจอดช่วยทำงานเลย มองดูแล้วอ่ะหญิงสากับหญิงนกที่ผ่านดอกซ้ายแค่สอง หมดวัน
โอ้ ยนกอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็ไปลมเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วเสีย
เหนื่อยก็จักที่เป็นยังไงเราได้เงินเนาะนกเนาะ แต่คุ้มอยู่เด้อ
มึงอย่ามาบงการกูเลยเด้อ ไม่ใช่ควายกูบอก แม่
อันนี้
แม่ก็ฉันบอกมันให้ไป
อันนี้ได้เงินนะนกเนาะ
ไปเก็บมะขามร่วงไงนะ
เออ
แม่ไปว่าแม่ซะเสียหาย
อย่าไปหา
แม่นก
อย่าไปหาเที่ยวบ่นให้ผู้ใหญ่เดี๋ยวมันจะบาปกรรมลูกหล่ะ รู้ไหม
อืม
น้องนกหา
รถมาคือกันมึงก็ไปเก็บมาไปแล้ว
อุ้ยทำไมอ่ะลูกมะพร้าวอ่ะเจ้าคมมันหลายค่ะ
ไหนมันมันเก็บทุกวันเนาะ
โอ
เก็บทุกวันปอกทุกวันมันก็เยอะ
้ ปะโทปะโท โอ้โหกอง
มะพร้าวจากไหนเขาสั่งมาจากที่อื่นหรือว่าที่นี่เอง
ไม่เขาหาซื้อหลังบ้าน
ไปหาเก็บไปหาสั่งซื้อมาเข้าสวนเหมือนกัน
อ๋อไปสั่ง
ไปไปเหมาสวนเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็เก็บแล้วก็ไปขาย
อืม
อืม
อ๋อ เขามะพร้าวอย่างเดียวเขาไม่ได้เก็บผลไม้
เขาก็แยกกันไปใครจะทำแบบไหนก็ทำไป
อืม
ใครมีรถจะทำอะไรก็ทำ
อืม
เพราะว่ามีเหมาทุกอย่างที่นี่
ทุกอย่างอันนี้เขา
แล้วแต่
นี่เขามะพร้าวอย่างเดียวเขามีเครื่องมีอะไรด้วยอืม
อ่า แล้วแต่ใคร
อันนี้เขาปอกทำเป็นมะพร้าวขูดเหรอ
จ้ะ
โอ้โห
เขาไปส่งไอ้อะไรเนาะ
ส่งตลาด
จ้ะ
อ๋อขูดแล้วก็ไปส่งตลาดใช่ไหม
ไม่ไม่ขูดเขาปอกข้างหน่วยปอกข้างหน่วยเนี่ย
อ๋อปอก
อ๋อ
ปอกเป็นอ๋อเป็นเอาเขาส่งเป็นลูกๆเลย
จ้ะ จ้ะส่งเป็นลูก
แล้วก็มาคัดไป ส่งตลาดเขาจะไปขูดไปอะไรแล้วแต่
อันนี้เอาเรื่อง โอ้ขาดเลย
ทรายมันผสมหินมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เขาเทถมถมถมอย่างเดียวแล้วก็เหยียบ
ผมอย่างเดียวไหม
เหยียบกันลงแล้วบาดที่นี่ก็ขนของลงพร้อม
เออ
แล้วก็รถอิฐรถปูนขน
รถจะพักก็พักนะบอกนะไม่ไหวกัน
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพักไปกินข้าวสักแป๊บหนึ่ง
บอกนะ
เรากินข้าวเลยก็ต้องยังไม่กินข้าวเลย
อืม
มาถึงก็ลุยกันเลย เนี่ยสมัยก่อนก็ถากรุ่นข้าวโพดก็ทำกันอย่างเงี้ยทั้งวัน
ทางวันเนี่ยตากแดดตากร้อน
ทั้งวันก็ถากอยู่เงี้ยมันเลยชิน
เออ
เราก็เลยทำงานเป็นไง ถากทั้งวันจนกว่าจะถึงห้าโมงเย็น แปดโมงก็ลงงานเที่ยงก็พักกินข้าวบ่ายโมงก็ลงต่อ เด็กอยู่บนเขาเนาะ ทำงานบ่เป็นกับบ่ฮู้สิวางใดหรอก พ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวยเว้ย
นั่นแหละ
สมัยพวกฉันเด็กน้อยประจอดยังเป็นสาวเนาะ
เออ
อืม
เล่นมอนซ่อนผ้ากันก็สนุกสิตายแล้วสมัยนั้น
เออ สงกรานต์สนุกเด้
นั่น ประจอดที่ชวนเนี่ยเขาเป็นสาวตอน
เออ
อืม
พวกประแชม พวกเราเป็นเด็กน้อย
จอเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยอายุเนี่ย
ห้าสิบเก้า
โอ้ ห้าสิบเก้า
โอ้โหประจอดอยู่หกสิบหรอ เป็นน้องเฮียแค่สองปีเอง เห็นไหมประจอดยังแข็งแรงทำงานได้ทุกอย่าง
เฮียหกสิบสามแล้วปีนี้
ผู้ใหญ่การยังทำไม่ได้เหมือนป้าจอดเลย ป้าจอดแข็งแรงเออจะว่าแล้วไป